ไหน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 
นี่นี่
ไหน
โอ้โห
พี่ก็หาข้างนอกแล้วนะแล้วทำไมพี่ไม่เจอวะ
นี่พี่
อืม
อ๋อ ปุ่มไม้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นั่นเอง วันนี้เราจะมาเป็น เอ่อ นักสืบกัน เราจะมาหาปุ่มล่าปุ่มกันอยู่ในแมป Find the Button โอเค งั้นเราเริ่มกันเลย อยู่กับ Leto Suki แล้วก็ Override ที เอช ทีเอช
ครับสวัสดีครับ
Turn around Turn around
อืมเขาบอกว่าเลี้ยวอืม
วืด Welcome เนี่ยตรงนี้คลิกเลย
อุ้ย
อู้
โอ้
หาปุ่มค่ะ พี่ออกไปหาข้างนอกดีกว่า
อยู่ไหนสำรวจบ้าน
งั้นผมหาชั้นบน งั้นผมหันชั้นแล้วนะคะ
อ๋อมี
เจอแล้วเหรอ
มี มีหนังสือด้วยพี่
ไหนไหนไหน
ไหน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 
อ่ะ
เดี๋ยวบอกเลยว่าเดี๋ยวไม่แปลให้
อ่ะแปลให้ฟังด้วยอ่านให้ฟังด้วย
อ่านไม่ออก
ไหนวะ ทุกคนตอนนี้เราต้องมาหาปุ่มนะคะ
เอากับพี่ปา
โอ้พี่นี่มันกวนนี่พี่เกดลองอ่านดู
ฮะ
มันกวนเราอ่ะแน่นอน
เขาบอกว่า พี่ไม่อ่านหรอก เขาบอกว่าเราน่าเกลียด
เอ้ยพี่หนูเจอปุ่มแล้ว พี่หนูเจอปุ่มแล้ว
ไหน
พี่
ไหน
ไหน
มาตรงมาตรงมาหาหนูหน่อย
ไหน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 
นี่นี่
ไหน
โอ้โห
พี่ก็หาข้างนอกแล้วนะแล้วทำไมพี่ไม่เจอวะ
นี่พี่
อืม
อ๋อ ปุ่มไม้
ฮ่าฮ่า
โอเค ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า Frozen Village นี่ปะ
โลซินนะ อุ้ย
Let's go Ready go
พี่มันจะอยู่ไหนอ่ะ
พี่ว่าอยู่มุมมุมปะวะ
เกียร์ครับ อืมผมอาจจะเป็นสีขาวได้นะพี่
มีไหม
ไม่มี
อุ้ยเจอแล้ว
ฮะ
ไหน เฮ้ยอยู่ข้างในพี่ตรงนี้ตรงนี้
ไหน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 
ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนูวิ่งผ่านมาอะตรงเนี้ยพี่ในนี้
อ๋อ เจอเรียว
อุ้ยเขาวงกตเหรอ
เขาวงกูด โอ้โห มึนละจ้าคราวเนี้ย
ชิปแล้วครับผม
อุ้ย
เอ้ยพี่เจอกล่อง อ้าวไหนดิ
เจอแล้วทางตัน
โอ้ เฮ้ย เจอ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 ขิม
เจออะไรพี่ เอ้า
พี่ หนูเจอหนังสือ
ไม่เอาแล้ว
อุ้ยพี่ผมเจอปุ่มเนี่ยไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไหนโอ้โหพี่ปาล์มไปไกลมาก
โอ้ปาล์มอยู่คนละทิศกันเลยอะ
นี่ผมเดินไปรับ
ไม่ต้องเดินเธอกดเลย
นี่พี่
ถ้าเจอกดเลย
นี่นี่เอาพี่เกดเดินผ่านไป ขิมรู้ได้ไงว่าเท่าตรงนั้น
ไม่รู้อะเลี้ยวมั่วเลย ตรงนี้เหรอ
ใช่เนี่ยพี่เกดมาพอดีเลยเนี่ยใช่ไหม
นี่พี่นี่นี่
ใช
เฮ้ย
่โอ้โห
โอ้ my god
อุ้ยเกือบแล้ว
โอ้
เรากระโดด
พี่เกตใจเย็นพี่
อ่ะอ่ะอ่ะเอื้ออ่ะเอื้ออ่ะเอื้อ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 
ไม่ ผมไม่ยอมให้พี่เกรซตายหรอกนะ
ขิม
โอ้ย
คือ พี่มีอ่ะผมจะมีปุ่มไหมพี่
กดเลยปามกดปุ่มพี่จะตายแล้วปามเออปามช่วยด้วยเออช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ย
เกรซผมทำไงดี
ช่วยด้วย
พี่ชาวบ้านช่วยเขาที
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาชาวบ้านมีถ่านหินให้แลกด้วยพี่ตายแน่พี่ตายแน่ตายตายตายแน่ตายตายเออ
ไอ้พี่เกด
พี่ผมเจอหินน่ะคำใบ้
หินเจอหิน
พี่ตาย
ไม่พี่ พี่มีคำใบ้ครับ
ครับ
ว่าไง
อ่านเลยครับ
อ้าว
ต้องกวนอีกแน่
ผมอ่านไม่ออก
ปาล์มครับ
พี่ทัชแปลว่าอะไรพี่
ทัสไหนทอสหรือเปล่า
T R U S T
T R U S T สัมผัส
อ๋อ
คุณต้องสัมผัสอะไรสักอย่าง
คุณไม่ต้องสัมผัส
อาจจะต้องคุยกับไอ้ตัวพวกนี้หรือเปล่าเพื่อแลกเพื่อแลกของหรือเปล่า
อุ้ย พี่เดี๋ยวเขาเพิ่งห้ามเรา
อ้าว เขาอาจจะขู่ก็ได้ สัมผัสให้หมด
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อาจจะเอามาแลกหรือเปล่าเอารูปมาแลกหรือเปล่า
เกต พี่เกต
จ๋า ป้า สุดยอด พี่เกตพี่เกตนะพี่
หนูว่าหนูก็เดินผ่าน
พี่เกตพี่เกตถังขยะพี่
เนเธอร์เออว่าทางขยะ
หนูก็หนูก็ว่าหนูก็เดินผ่านมาแล้วอุ๊ย เฮ้
อุ้ยอุ้ย
เอ
อุ้ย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 
๋
ดูดุด
หนูเดินผ่านมาแล้วทำไมหนูไม่สังเกต
ดูดุด ดูดุดดูดุดดู ดุดดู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 
พี่เกตผมเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ กดเลยค่ะ
มัน
กดเลยครับ
มันอยู่ข้างบน
จะกดยังไงอะ กดอู้โอเค
เว้ย
เรียบร้อยอันนี้น่าจะเป็นชื่อคนสร้างแมปนะคะ
นี่ พี่หนูมีเบ็ดตกปลา
เอ็มซี Hooper Keeping
นี่เขาอาจจะให้ตกปลาก็ได้นะ
Rod Cake
ตกปลาจริงเหรอ
พี่ไม่เห็นได้เลย
เนี่ยหนูหนู
เนี่ยผมหยิบออกมาจากในกล่อง
อู้
ส่องใต้บ้าน
ช่วยด้วย ออกไม่ได้
เดี๋ยวพี่
พี่ลงไปทำ
พี่เข้าไปได้ไง
เอาออกได้แล้ว
อ๋อมีทางออก
อาจจะต้องมอง
อันนี้หลุมศพคนสร้างแมป้
แอบมองเธออยู่ใตๆแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อุ๊ย
ตู้เย็นว่ะเรียกว่าตู้เย็น
เฮ้ยมีอะไรไม่เข็ม
หนูลงมาด้านล่างแล้วพี่
เขาบอกโกดาว
เอ้ยมีปุ่มพี่
ฮะ
มีปุ่มข้างล่าง
ไหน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 
เอา อยู่ข้างในเนี่ยพี่
ขิมกดเลยกดเลย
พี่เกต
เย่
ผักไม่ใช่ โอ้
ทางนี้หรือเปล่า
มันอยู่แถวนี้แหละ
พี่ปาล์มน้องก็บอกทางนี้
ขิม
อ๋อเหรอ
ขิมกดเลยลูก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เออ
กดเลยก็ได้
โอ้ คิมคิมตีหน่อยตีหน่อย
อ๋อ
กริฟฟินเฮาส์
อีกอีก พี่
อุ้ย
ผมหิวไงพี่ผมอยากตาย
พี่ก็หิวเหมือนกัน
อันนี้อะไรอ่ะ
สตีฟโฮฮะ
เฮ้ยมีอะไรเปิด
เฮ้ยบ้านสตีฟเปิด
เขาบอกว่า go to Steve House อ่ะ
พี่
ผมเหยียบให้อยู่ไปดูหน่อย
ประตูบ้านสตีฟเปิด
ผมเหยียบให้อยู่
Iron door
เอ๊ะ
turn around
อ่ะผมปล่อยแล้วอยู่ตรงไหน
พี่เกดมีคำใบ้
ค่ะ
turn around
นะ
ดูหลอกๆพี่ก็มีเหมือนกันเนี่ยพี่ก็เจอ
<laughs> อีกแล้วผมเกลียดเขา
turn around
เขาบอกว่าเข้าบ้านสตีฟอ่ะ
ซันตาคลอส
พี่เขาบอกบ้านสตีฟ
เขาบอกว่าซันตาคลอสอ้าวพี่เจอปุ่มแล้ว
นี่ไง
เอาจะเอา
อุ้ยอ้าว
วัด
ไม่ โอ้เหมือง เหมืองที่ถูกปิด
พี่หนูเจอคันโยกเลยสักอย่างด้วย
เปิดดูสิ
โยกสิ
เปิดอะไรอะ
โยกเหรอ
โยกไปแล้วฮะไม่ใช่ไม่ใช่โยกหัว
เฮ้ย
อ๋อประตูตรงนี้เปิด
โอ้อะไรนี่ Have you found the code เออเราไม่มีโค้ดกดมั่วนี่ไง
พี่โค้ดหนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้าเหรอ
หนึ่งสองห้า กดเลย
หนึ่งสอง ห้า
ถูกปะ
อ่า
อ่า
ประตูเปิด
เออประตูเปิดแล้วเฮ้ยสนุกอ่ะ
อ้าวอ๋อโอ้โหก็จะหลอกเราพี่ลองโดดมา กับพี่
อ๋อมีปุ่มพี่
โอ้คิวไม่เจอเหรอ
โอเคเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่
พี่หิวน่ะ
โอ้ my god
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
เอ้ย เดี๋ยวมาด้วยพี่ เออ
โอ๊ยโอ๊ยไปตีหนู
<laughs> เดี๋ยวหนูมาคิดบอกเดี๋ยวหนูมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้น เฮ้ยขึ้นไปเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
ขึ้นไปเลย
พี่ปาพี่
นี่เนี่ย ขอโทษ
แล้วตีแล้วตีหนูล่วงไปด้วยนี่คืออะไร
ไม่ไม่ได้ตีล่วงขิมล่วงมาเองก็เลยตีต่อ ตีต่อไม่รอแล้วนะ
เฮ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้
หนูออก
เฮ้ยพี่มีปุ่มอ่ะเขาบอกว่า
ก็มี
save point อ่ะ
พี่หนูโดนขัง
เอ๊ะ เอ๊ะโอ้ยโอ้ย
หนูตายอย่างเดียว
เดี๋ยวนะ มันต้องมีปุ่มไม้ปะวะ
ข้างในมีแต่ปลากลัวผมงง
อึบพี่เจอหนังสือ อ๋อ
เขียนว่าอะไรพี่ หนังสือเขียนว่าอะไรครับ
มีเด็กผู้ชายที่ชื่อว่าจิมเขาเป็นพ่อมด
เอออีกแล้ว
จบ
<laughs> กิน
มีประโยชน์มากเลยครับสำหรับ
เฮ้ยพี่มีปุ่มผมขึ้นมาสุดแล้ว
เอาเลยกดเลย
เกมหมดดิ
อันดีเปล่า
ผมกระโดดนานมากตรงนี้
ปามกดเลยกดเลยเอ้ย
โอ้ย
อยากไปเก็บแล้วนะ
เอ้ยพี่เจอปุ่ม
ฮะ
ฮะกดเลย
แล้วขิมเข้าไปได้อย่างไร
ใช่เปล่า
อุ้ย
อ๋อใช
อุ้ย่ โอ้โหนี่เราตกตายปะเนี่ย
อยู่บนหลังคาบ้านที่พี่เกสอยู่อะ
โถเอ้ยพี่มัวแต่เก็บไข่เล่นอยู่เอ้าเจอทองด้วย
พี่ผมว่านี่เขาหลอกเราพี่
ฮะ
เนี่ย อุ้ย
นั่นไงใครให้พี่ลงไป
เออ
เอ้ยเจอปุ่มแต่กดไม่ได้ทำไงดีอะ
นี่พี่ทางขึ้น เอ้ยอันนี้ที่เหยียบอะไรอ่ะ
พี่หนูเจอทอง
นาวจัมป์โอ้
เออ เฮ้ยเจอปุ่มอะ
ไหนพี่
พี่ผมเจอทอง
หนูเจอทองเหมือนกัน
เนี่ย ปุ่มใครก็ได้กดอะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ยไก่เอ้าแกะเอ้าเอ้าเอ้า
สวัสดีแก
เอ้า เอ้าเนี่ยเนี่ยปลามากระโดดดิ
พี่ผมอยู่ข้างหลังพี่เนี่ยข้างบนพี่อะข้างบนหัว
กระโดดเลย
ไหนโดด <laughs> โดดยังไง
อุ้ยพี่มัน มันโดดไม่ถึง มันไม่ให้เราโดด
อ๋อต้องโดดแล้วกดหรือเปล่า กดไม่ถึงด้วยนะ
อ่ะ
อ่ะโอเค
ฮะ ฮะ เมื่อกี้คืออะไรอะพี่
กระโดดกดไงคิมบอก
อุ้ย
เอาเหรอเฮ้ย
พี่มีธนู
หืม
ไหว
The
There are pressure pad over there
arrow above here เขาบอกว่าให้ยิง
อ๋อนี่ไงพี่ขึ้นมาตรงนี้พี่เกส
พี่ต้องยิงอะไร
อ๋อ
เนี่ยมันมีแพดอยู่เขาบอกให้ยิงอ่ะ
โอเคโอเค
พี่หนูมีแผ่นให้เหยียบตรงเนี้ยพี่
แต่พี่ แต่พี่ไม่มีธนลูกธนูนะพี่มีแต่ธนูเออ
เหยียบเลยเหยียบเลย อ้าว
พี่หนูเหยียบแผ่นตรงนี้ได้ไหม
เหยียบเลยเหยียบเลย
เหยียบดิ หนูได้ลูกธนูปะ
ได้พี่
เออเอาลูกธนูมา
อ้าว คิมวิ่งมา
อ๋อไม่เป็นไร
เนี่ยโดนหรือยังผมผมก็ยิง
พี่จะตายเอื้อ
มันก็โดนแล้วนะพี่ เดี๋ยวต้องโดนทุกอันเหรอเกี่ยวไหม
เดี๋ยวพี่อ่านก่อนนะ อ๋อ
แล้วปุ่มในนี้คืออะไร
ขิมมาเอาลูกแม่ขิมเอาธนูตรงนี้ โอเค
แล้วปุ่มในนี้คืออะไรอะพี่
เออวะ อย่าบอกนะว่า
ลองไหมพี่ นั่นไง
โอ้
โอ้โห ยิงทำไม
ย
โอ้โห
ไม่ไม่เมื่อกี้มันอาจเราคือยิงแล้วแล้วมันเปิดออกมาหรือเปล่า
เออผมยิงครบไปแล้วพี่ผมก็เลยยิงให้โดนทุกอัน เดี๋ยวอันนี้อะไร เรามาหรือเปล่าเรามา
โอ้ย โอ้ย
ขิมบอกหนูต้องหาปุ่มอย่างด่วน
<laughs> จะหนี
เอะพี่ว่ามันน่าจะ
มันก็มีแค่นี้ทำไมมันหายากเอ๊ะ
นั่นน่ะดิ
นี่ไงมีเพจตรงเนี้ย เกตโดดผ่านพี่ข้างหลังพี่อ่ะ
จ๋า
เนี่ย
อุ้ย
เอา
อะไรวะ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้เนี่ยบางทีอะ
อะไร
เฮ้ยมีทาง
มันมันอยู่เหนือการคาดหมายของพวกเราทั้งหมด
เกสผมเจอที่อ้าว
อุ้ยเอาเอาเอา
เจอเอ้าเจอเมื่อกี้เจอเพจครับผมแล้วพี่ปาล์มเหยียบพอดี
อ๋อ
ไปเลยครับพี่เกสผมเชื่อว่าพี่ไม่ตกเด็ดขาด
เอ้
ไง
ย
ข้างหน้าพี่ก็โอ้ไม่ตก
นั่นไง
อ้าวพี่ผมเจอเหยียบเลยนะ
เดี๋ยวเลย
แงบ อุ้ย พี่ พี่พี่ผมบอกพี่แล้วนะ
<laughs>
พี่
เอาล่วง
โอ้ พี่ไหน
โอ้ my gosh โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วย เกรซว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแมปสุดท้ายแล้วแหละ คิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะคะ จากที่ดูเพราะว่าปุ่มกดอะมันหมดแล้ว ว้าย บายบายไปแล้
เอาดู
วเออ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย